เอาคือกันนี่ครับหนึ่งหูมันครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำดอกสวรรค์ไว้ใส่เองครับ นี่ครับถ้าดอกสวรรค์ที่เขาซื้อมา เวลาเขาเจาะไปมันก็หักครับ ถ้าดอกใหญ่ก็บ่ค่อยหักแต่ว่าดอกน้อยจะมีปัญหา คือมันจะหักเร็วครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะพาพี่น้อง มาทำเองครับ นี่ครับคือเอาเหล็กมาทำเป็น ดอกสวรรค์ครับ เอาเหล็กตะปูก็ได้ครับ แต่ว่าถ้า น้อยลงมากก็คือเอา สี่รถก็ได้ครับ สี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แต่ว่าขนาดเล็กสุดนี่คือใส่นี่ครับ ดิ่วจ่องครับ หรือที่เขาเอิ่นล่มนะครับ เอาเหล็กมันนี่เช่นนี้หน่อยครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ นี่ครับคือขนาดน้อยผมจะตัดเอาดีครับ ตัดเอา ล่มเก่าครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ่นจ่องครับ ล่มเอา สีเข้ามาเลยครับ มาทำ นี่ขนาดรองลงมาผมจะเอาเป็นสีรถ มอเตอร์ไซค์ครับ รองลงมาอีกคือ ตะปูซีครับ ตัวที่หนึ่งตัวนี้ก็ ใส่เล็กสองหุ่นครับเดี๋ยวเริ่มวิธีทำกันเลยครับทำแบบง่ายๆบ่ได้ซื้อครับ หาเหล็กเศษ เอามาทำได้ขนาดแล้วครับไม่ถึงแต่ไว้ทำปลายมัน นี่ก็ตีเอาขึ้นกัน นี่ได้แล้วครับนี่ นี่เขาก็ตีเอาขึ้นกันครับ ดีสำหรับการเจาะใหม่ครับ เจาะเหล็กมันบ่ได้หรอกครับ คือเจาะใหม่ดอกสวรรค์มันก็หักคือกันครับ ครับคือปลายมันได้แล้วครับ ต่อมาคือ เหล็กครับ ถ้าจะให้ดีนี่ เผาไฟก่อนครับมันจะตีง่าย เดี๋ยวไปทำการเคลียร์ปลายมันครับ นะครับคือดอกน้อยสุดครับ ผมจะทำ ปลายของดอกสวรรค์ครับ เสร็จแล้วครับ การทำดอกสวรรค์เอง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเจาะให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันจะเข้าบ่ สำหรับการทำดอกสวรรค์ครับสี่ดอกเสร็จสิ้นแล้วครับพร้อมจะใส่งานแล้วครับเดี๋ยวผมจะเจาะให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเจาะเข้าบ่ คือดอกสวรรค์ที่เราทำเองครับ นะครับคือเจาะได้แบบสบายสบายครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้ครับ คือดอกใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยครับ ตัวนี้ตะปูซีครับนี่ เดี๋ยวจะเจาะให้เบิ่งครับ ได้คือกันครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกดอกไม้ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กสองหุ่นครับ ถ้าเขาอยากในใหญ่เขาตีปลายมันออกใหญ่ครับ จะจะได้ เป็นหูใหญ่ได้ครับ สำหรับการทำดอกสวรรค์ไปเจาะใหม่ครับ โดยที่เขาบ่ได้ซื้อ ดอกสว่านครับ นี่ครับได้คือกันครับ สำหรับการทำดอกสว่านไว้ใส่เอง ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับถ้าว่าพี่น้องท่านใดสนใจ อยากทำดอกสว่านไว้ใส่เองก็ หาเหล็กมาครับ แล้วแต่ขนาดพี่น้องอยากได้ขนาดใดก็ เลือกได้ครับ นี่ของผมเอาตามสีขนาดนี่ก็ ใส่ได้ครับโดยที่เราบ่ได้ซื้อ ดอกสว่าน ถ้าเอาเป็น ดอกสว่านแบบนี้มันจะหัก เร็วครับ ถ้าแบบเราผลิตเองมันจะบ่หักครับหักเราก็ตีใหม่ครับ ทำใหม่ไปเรื่อยๆบ่มีปัญหาครับเรื่องทำดอกสว่านครับ สำหรับการทำดอกสว่านไว้ใส่เอง ในคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่า สาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเจาะดอกนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันจะ เจาะเข้าบ่ เอาคือกันนี่ครับหนึ่งหูมันครับ